วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ณ จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดอุดรธานี ในวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา เดินทางไปยังตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง ร่วมกับประชาชน และหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อสำรวจพื้นที่ติดตามความคืบหน้า เรื่องร้องเรียนการขอขยายเขตไฟฟ้า ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ บ้านศรีถาวรพนา หมู่ 12 และประชุมหารือติดตามความคืบหน้าณอาคารอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ บ้านศรีถาวรพนา หมู่ 12 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง เวลา 13 นาฬิกาเดินทางไปยังพื้นที่ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร ร่วมกับประชาชนและหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อสำรวจพื้นที่ที่มีการขอสัมปทานเหมืองแร่หิน ณ บ้านนาคำน้อย หมู่ 6 ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร และเวลา 14 นาฬิกาเดินทางไปยังโรงเรียนคำป่าหลายสัพพพิทยา ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร เพื่อประชุมหารือและติดตามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียน การขอขยายเขตไฟฟ้าในพื้นที่ป่าไม้อุทยานตำบลกกตูม การแก้ปัญหาที่ดินพื้นที่คำป่าหลาย และการขออนุญาตประทานบัตรเหมืองแร่หิน วันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกาเดินทางไปยังฝายกักเก็บน้ำหนองกา ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง เพื่อสำรวจพื้นที่ฝายกักเก็บน้ำหนองการ่วมกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เวลา 10 นาฬิกาเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง เพื่อประชุมหารือและติดตามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียน เรื่องการปรับปรุงฝายกักเก็บน้ำหนองกา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่อำเภอบ้านดุง โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร